จากเรื่องราวของสถานการณ์น้ำท่วมนะคะในหลายจุดของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เราก็เห็นน้ำจิตน้ำใจค่ะของทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงประชาชนด้วยกันเองนี่แหละค่ะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะบรรยากาศค่ะที่สถานีนี้เลยค่ะทางคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนและประชาชนชาวอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ได้นำถั่วแขกฟักทองมอบให้กับผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามเป็นสะพานบุญแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือที่บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามพระครูสังฆรักษ์วีรวัฒน์วีรวัฒโนหรือว่าพระครูออสวัดเจดีย์หลวงวรวิหารในนามคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนร่วมกับนายพนเซียวงศทิไกรหรือว่าพ่อหนันล่าผู้นำทางด้านจิตวิญญาณชาติพันธุ์ปกาเกยอบ้านยางเปาอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ได้นำถั่วแขกห้าร้อยกิโลกรัมฟักทองถึงสี่ตันค่ะมอบให้กับนายแสงทองอนันตภักดิ์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามเพื่อเป็นสะพานบุญแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตอำเภอเมืองค่ะ
ซึ่งพระครูออสครับบอกว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับอำเภอสารภีและก็อำเภอสันปะตองก็มีการร่วมกันนำพืชผักสวนครัวบนที่สูงทั้งฟักทองถั่วแขกมาแจกจ่ายช่วยเหลือกับประชาชนผู้ประสบภัยครับช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนด้วยไปฟังเสียงของพระครูกันหน่อยครับ
ใช่ค่ะ
ทานความเสียสละนี่ถือว่าเป็นการอนุเคราะห์โลก ดังนั้น ก็ต้องขอขอบคุณนะพนันล่าแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทุกคนที่แสดงความมีน้ำจิตน้ำใจนะเป็นการเสียสละให้กัน ดังนั้นเนี่ย ในสถานการณ์แบบนี้นะเราต้องมีน้ำใจให้แก่กันนะสังคมเราจะอยู่ได้ก็ต้องด้วยความเสียสละแล้วก็มีน้ำใจต่อกัน
ท่านพระครูออสวัดเจดีย์หลวงพร้อมด้วยพี่น้อง อำเภออมก๋อยครับผมได้เอา ฟักทองมันสี่ตันและก็ถั่วนะครับผมมามอบให้ กรมประชาสัมพันธ์นะครับผมทั้งสิบเอ็ดที่เชียงใหม่เพื่อเป็นสะพานบุญไปแจกจ่ายพี่น้องที่ได้รับผลกระทบ น้ำท่วมที่ผ่านมาครับผม
นะครับก็เป็น